สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วก็บ่าวเชนครับมื้อนี้อยู่ตลาดนัดห้วยฝ้ายครับพี่น้องครับวันที่สิบเดือนสิงหานะครับเนาะมื้อนี้มาตลาดนัดครับเป็นวันเสาร์ครับพี่น้องครับมาหาเบิ่งงัวครับพี่น้องอัปเดตราคางัวนำพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างในโอ้จะมีเสียงหยังดังครับ <laughs> ไปไปข้างในกันหาเบิ่งงัวกันครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับแดดกำลังออกกำลังซื้อขายกันพ่อค้าแม่ค้าก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> โอ้งัวหลายแฮงพี่น้องมื้อนี้ย่างเบิ่งแต่เฮาขึ้นบ่เบิ่งกระโดนหน่อยงัวน้อยครับราคาบ่แพงตัวละห้าพันหกพันห้าหกพันบ่อึดเยอะแยะนี่ยายเรานั่งรับแล้วทั้งคน <laughs> เท่าไหร่นี่ยายนี่เท่าไหร่นี่อยากหกบ่อืออยากหกมักน้อยน่ะห้าแปดห้าแปดห้าสิบหกนั่นบ่สี่เท่าไหร่ตอนนั้นโอ้สี่สิบแปดอีแม่นี่ล่ะนี่แม่แม่นี่ล่ะของเพิ่นบ่โอ้ครับบรรยากาศซื้อขายราคาก็พอซื้ออยู่ดอกเลยสำหรับเอาไปขุนก็ขุนสบายครับช่วงนี้หมื่นพันห้าได้ก็ปะสิบห้าร้อย
ต่อรองได้
อืมหูยาวเว้ยหมื่นพันห้าครับตัวแม่ตัวบักใหญ่ๆแต่ก็นะคันคันตัวใหญ่มันก็ราคาถูก
แม่นดูกันมักก็จะมาขาดทุนที่ล่ะ ขาดทุนเดียวมันแล้วพออร่อยเดียวนึง
อืม
กันมาหมัก ขาดลักลอยเดี๋ยวนั่งสักวันพอดี เจ้ามีอย่างกัน
<laughs> จะได้ลูกหลายรอบพี่หรอกเนาะ
หาหอบได้อยู่
<laughs> สิได้ลูกหลายรอบพี่หรอกเขาจะได้เท่าไหร่เอาจะได้เต็มเท่าไหร่
หกแปด
หกสิบแปดโอ้เนี่ย
เจ็ดก็น่าจะได้อยู่
อืมหกสิบแปดแม่เอ้บักเด้ ซื้อขายกันเรียบร้อย ไปปะ
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย หมื่นห้าร้อยโอ้ครับตัวใหญ่ดีอะคันดุนใหญ่ก็ มันก็ราคากับอันนั้นอยู่เนาะ
ฟังเขาฟัง
เอาฟังอยู่เนาะ ครับหมื่นห้าร้อยจูงเลาะอยู่
สมัยก่อน
นี่อะไรแม่ดีหน่อย นี่หน่อยเท่าไหร่
โอ้ยว่าอยากได้เก้าพันห้า
อืม แม่ลูกอ่ะ
แม่นแม่ลูกสองหมื่นสอง
โอ้ซอสองเนาะ แม่ลูกสองหมื่นสองโอ้ตัวยาวดี เล่ สามพันห้าพี่น้อง <laughs> สามพันห้าตัวนี้สี่พัน งัวหน่อย ตัวนี้ย่างสี่สี่สี่เนาะ ตัวนี้สี่พันมาจ้ะ
ได้ โอ้ยบ่ขายดอกเอาไปปั้นขูดสามกองกองละพัน
ราคาพอฟังอยู่พี่น้อง สามพันห้าอันนี้สี่พัน
โอ้ยก็ดีราคาซ้ำ
ห้อง ป้ามาจากตัวป้า สองตัวนี่วะได้ขายจากตัวละ ตัวหนึ่งเท่าไรนี่ เท่าไรนี่
ตัวนี้หมื่นสองตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสอง โอ้หมื่นสี่ โอ้หมื่นสี่ก็ใหญ่เลยอ่อน อ่อน หมื่นสี่ก็ใหญ่ <laughs> เนื้อมันปวดกองกันนะคุณว่า เออหมื่นสี่ อันนี้หมื่นสองว่ะ ฟังบ่ผิดบ่ หมื่นสี่ใช่ไหมวะ
หมื่นสี่
โอ้ ใหญ่อะ
ต่อได้อยู่แต่ว่าต่อไม่หลาย
อืม โอ้ หมื่นสี่ครับอันนี้หมื่นสอง ซื้อขายกันพึบพับ
หมื่นหมื่นเก้าห้า
ทั้งพุ่นก็ขายกันเรียบร้อย งัวถือกอยู่พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดเนื้อได้หลายกองเลยนี่
โอ้ย
บ่เว้าได้นี่
แต่ที่มันสองหมื่นกว่าเนาะ
อืม นี่ไง
โอ้กูเตรียมเงินซื้อ
มันแน่เนาะ
ว่าหมื่นหมื่นกว่าบาทเว้ย
มันแน่เนาะ
ตัวนี้ถือกนี่
เออ
ตัวนั้นถือกตัวนี้ถือกตัวนี้ถือกถือเบิดละ มาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้หมื่น
ยังยักตัว ยังยักตัว
ยังหาตัว
ยังหาวะใช่ แม่นเบิดบ่ นี่บ่จะตั้งแต่ตัวนี้บ่ไป
สองสามสี่ห้าหกยังหกตัว
ยังหกเท่าไรนี่ โดนน้อยนี่
ตัวนี้หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยนั่น
แม่ลูกเลยลูกผมบ่เห็นอยู่
บ่โอ้เด้ลูกนอนเนี่ย
สองหมื่นห้า
โอ้สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าครับคู่นี้ แม่ลูกแม่ลูก สองหมื่นห้า ตัวใหญ่เว้ยสองหมื่นห้าว่ะนี่
สองหมื่นห้า
โอ้
ลูกแม่ยังอีก
ไม่หาซื้อใช่วะ
นี่ละสี่
อะไรนี่
ตัวนี้หมื่นสองสองพันห้า
หมื่นสองพันห้า
พวกนั้นหมื่น แปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าเนาะ ครับมีสี่หาตัวผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ขอเบอร์โทรได้
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่หนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่หนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งครับโอ้งัวหลายตัวอยู่มีแต่โคมตึกๆเบิ่งแต่แต่นี่ก็พอซื้อพอแห้งนี่ ตัวแม่อย่างดี โอ้โคมใหญ่อืม มีหดต้มไม่หวานเลย โอ้โห มีหดต้ม
โอ้ยนี่เด้อ
ยังยักตัวไอ้
รถด้วย
แม่ม่านบ่นี่
ไอ้เสีย
โอ้สองตัวเลยบ่
เสีย
คู่นี่ห้าหมื่นสาม
อ๋อถ้าแยกอ่ะ
ตัวละสองหมื่นหกพันห้าเดี๋ยวเราหลด
สองหมื่นหกพันห้า ตัวร่องเลย
เดือนกว่ารับประกันท้อง
อืม สองหกเดือนเนาะ มีเดือนสองตัวหรือว่า
แล้วสองตัว
ครับผู้ใดสนใจ
คู่งามขายได้
งัวม่านนะครับถ้ากินน่องอีกขึ้นบ้านก็จะได้กินน่อง
กลัว
<laughs> เกี่ยวเขานี่ขึ้นบ้านนี่ก็ได้กินน่องกันนี่ นี่ไง อ่ะขอเบอร์โทรนี่ไอ้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสาม
ห้าห้าสาม
หกสี่หกเจ็ด
หกสี่หกเจ็ดครับติดต่อได้ไผอยากได้งัวแม่ม่านงามๆสองตัวตัวละสองหมื่นหก
อยู่ไสล่ะ
อยู่อยู่อยู่บ้านไหนครับ
ผมอยู่ในสมัย
น่าสมัยใกล้ๆเนาะ ครับพี่น้อง ครับ
นี่ถ้ารถมันนี่จังบ่หมานมื้อนี้
โมมานบ่
บ่
มาคือยัง
อย่าง
ใส่ยีน้อยเท่าไหร่
เขาให้แต่หมื่นหนึ่งนี่นี่นี่ เดี๋ยวเขาหมื่นสิบห้าร้อย
โอ้ยคันคันไต่หมื่นเขาก็สิเอาอยู่บ่จัก
ได้จังไหนมันเลี้ยแม่มันบักหลายนี่
โอ้โห
งานขาหักออก
อื ม
ขายเนื้อ
งามงามอยู่งามอยู่อันนั้นแม่นั่นน่ะแม่นั่นน่ะ
เขาหาบ่ โอ้ยเกียบเด้
อืม
งามเด้
งามงามอยู่ครับ ย่างจักตัวย่างสองตัวนี่บ่ของของเจ้าจักตัว
แม่นเบิดงาม
แม่นเบิดบ่เท่าไหร่คู่นี่
คู่นี่สองหมื่นสี่คน
สองสี่เนาะ
ลูกแม่
อืมคู่คู่นั่นน่ะ
คู่นั่นสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองอ่ะ
ลูกเถิก
ใครสนใจก็ติดต่ออ้ายแล้วได้
คู่นี้ขายได้หมื่นสิบห้าร้อยนี่ขายนี่
อืมขอเบอร์โทรหน่อยอ้าย
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สองสอง
สองสอง
ครับห้อยต้นครับ
ห้อยต้นเนาะอ่าสนใจติดต่ออ้ายเลย
เอฟ ซี เอฟ ซีเอฟ ซี
ครับผม กระโดนหน่อย กระโดนหน่อยครับ โอ้ งัวหลายอยู่ครับมื้อนี้ครับ เต็มไต่กกแต่เลยมื้อนี้ คนซื้อก็บ่ปานใด งัวก็ถูกอยู่ครับ อ่าครับพี่น้องครับ แดดเริ่มออกแล้ว ใส่นี่หน่อยนี่วะ ปลาอะไรปลานี่
สามพัน
แม่สาวบ่ ผมว่าเทือกบ่นี่โอ้ยเทือกกี่ดี ว่ามันงวค่อยค่อยแม่
ไอ้เอารถมาเกี่ยวเองเลยวะ
เท่าไหร่สปาจ้ะนั่น โอ้หมื่นสามพันห้า
ไปแวะขึ้นหัวจะได้
โอ
แม่นขึ้นหัว
้
ย่านยากเลย
สามพันห้า
ไปหาอาจารย์ว่านนี่
สองหก งามงาม
แล้วนอนไปอ่างไฟอยู่แล้วเป็นยัง
มีเบอร์อยู่พ่อ
บ่
แล้วคืนผู้ร้ายแล้วป่วย
ไอ้ว่าสมัยแล้วมัน
เท่าไหร่อ้าย
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
สามหมื่นแปดทองอ่างมักใหญ่เลยครับ ลูกลูกได้นะครับ
แม่ลูก
ลูกจักตัวละลูกตัวเดียวตัวเดียวนี่บ่ แม่ลูกสามหมื่นแปด ทองอ่างใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ราคาพอฟังอยู่ ทองอ่างใหญ่ดีเนาะ
เออ
โอ้
ห้องไรไป
ฮะ
ห้องไร
สามสิบแปด
ห้องโตนี่นะ
แม่น สามสิบแปด
ลูกที่ท้องอีก มา
อ๋อมันท้องอยู่บ่
ท้องแน่นอนนี่
ท้องบ่ อืม ท้องอยู่เนาะ นะครับพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆก่อนข้างใน
ปลาบ่ตายบ่โต
สามหมื่นแปด ตัวใหญ่ดีครับ กล้วยเผือกครับ แม่สาว เผือกเท่าไรนี่พ่อ
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า โอ้สามหมื่นกว่าครับ เผือกนี่อะไรของไผของไผนี่ ตัวเผือกอยู่ไหม
ตัวเผือกของเพิ่นห้าหมื่นกว่า
อืม งามดีตัวแม่บ่ ห้าหมื่นกว่า เผือก
เพิ่นน้องห้าหมื่นแปด
อืม ห้องห้าสิบแปดเนาะ มันก็บุญครับ
ได้มาตัวไหน
ก็ได้อ้าย
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้หมื่นสาม
หมื่นสาม
ตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นห้าร้อย
อืม
แม่บ่ครับผม
แม่แม่แม่พวกแม่พวกกูโต
หมื่นสาม
บ่
หมื่นสาม
หมื่นสามพัน
อืม
เดี๋ยววันสักห้าร้อยวันสิขาย
อืม สองห้าร้อยนาะครับหมื่นสองห้าร้อยสิได้อยู่
ตัวนี้สองหมื่นห้าร้อยมันขายก็สองหมื่น
อืม ฟังของเพิ่นนี่หรอก
ฟังเลยตัวนี้
อืม แม่สาว สาวงามๆครับ
โอ้มันพอสามหมื่นเลยเนาะ มันแม่ลูกมันดอก เออ สองตัวมันพอสามหมื่นเลย
งามเนาะ พอพันเนาะ สีสีงามดี
ใหญ่เท่าได๋
ใหญ่ ตัวงามครับ ใช่ครับปะใช่นี่ครับ
ตัวนี้ว่าเดี๋ยวสองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้า ลูก โสมงคลบ่แม่นใบน้ำเพิ่นนี่บ่ สองหมื่นเจ็ดพันห้า สำหรับสายเห็ดสายพันธุ์ ตัวงามๆครับ เบิ่งไปย่างเบิ่งเรื่อย งามดีเพิ่งทำมือตัวนี้เท่าไหร่บ่
ใหญ่ตัวไหนตัวนี้ ใหญ่จักบาทครับนี่ จักบาทคูณ
อืม ก็ฟังงามอยู่ ใหญ่ดีเนาะ ถ่ายหลังครับพี่น้อง งามอยู่ อ่า
แข้งขาใหญ่
โอ้ยน้องขึ้นมาอีก